ความรู้หนึ่งนาทีกับ OKMD ทำไมเราถึงเห็นดวงจันทร์แค่ด้านเดียว เคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับว่าทำไมเมื่อเราแหงนมองท้องฟ้าในยามค่ำคืนโดยเฉพาะในคืนที่จันทร์เต็มดวง ดวงจันทร์ที่เราเห็นจึงมีหน้าตาเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ถ้าจะอธิบายเรื่องนี้ได้ เราต้องรู้จักดวงจันทร์ก่อนครับ ดวงจันทร์เป็นเทหวัตถุที่โคจรรอบโลก เป็นดาวบริวารดวงเดียวของโลก ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งในสี่ ของโลก และอยู่ห่างจากโลก สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสาม กิโลเมตร ดวงจันทร์ใช้เวลาหมุนรอบตัวเองครบรอบเท่ากับเวลาที่ใช้โคจรรอบโลกที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสอง วัน ดวงจันทร์ถูกล็อกด้วยแรงไทดัลไว้กับโลก ทำให้ดวงจันทร์หันพื้นผิวด้านเดียวเข้าหาโลกตลอดเวลา คือด้านใกล้ ซึ่งประกอบไปด้วยที่ราบขนาดใหญ่ หากมองด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นสีคล้ำ รวมทั้งภูเขาและหลุมอุกกาบาต ส่วนด้านตรงข้ามคือด้านไกลที่มองจากโลกไม่เห็น แต่ถูกถ่ายภาพไว้โดยยานลูน่าสามของโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้เราเห็นด้านไกลของดวงจันทร์เป็นครั้งแรกจากภาพถ่าย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อเรามองดวงจันทร์จากพื้นโลกจึงเห็นดวงจันทร์เพียงด้านเดียว คือด้านที่มีรูปกระต่ายนั่งตำข้าวอยู่นั่นเอง ติดตามความรู้ดีๆได้กับ OKMD สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ องค์การมหาชน